สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่น110หน่วยนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัว ของอาจารย์เวียงพิงนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 9125 ทุกท่าน 9125 ตามนี้นะครับ เด่น110หน่วย เลขเด่นแบบ 4 ตัววันที่จะอยู่ด้านล่างนะครับ วันที่ 1 เดือน 8 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดกลมเกตนุชนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณ เลขมาด้านบนแล้วก็มาด้านล่าง งวดที่ผ่านมา เลขมาด้านบนของอาจารย์มีเลข 4 นะครับ ที่เข้าหลักหน่วย ส่วนข้อมูลด้านล่างหลุดไปทุกท่านไม่มี 26 นะครับ ทางโดยเลข 3 งวดหลังสุดของอาจารย์ตามนั้นนะครับ มาบนนี่เข้าทั้ง 3 งวดนะครับ ส่วนมาล่างนี้เพิ่งหลุดงวดที่ผ่านมา แนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ฝั่งทางซ้าย สูตรมาบนของอาจารย์คำนวณได้ 3 4 7 8 9 มาด้านล่างของอาจารย์ได้ 0 6 2 5 9 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ สูตรคำนวณของแอดกลมเกตนุช มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดแม่บ้านสายมูนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 982 นะครับ 982 ส่วนแนวทางเด่นล่างตัวเดียวต้องรอก่อนนะครับ เจ้าของข้อมูลยังไม่ได้ให้มานะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอดชวโรจน์งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ผมก็ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 4 กับ 5 ก็จะมีเลข 4 นะครับ เข้าหลักหน่วยหวยออก 3 2 4 2 6 สำหรับงวดใหม่ แอดชวโรจน์คำนวณได้ 5 กับ 6 ทุกท่าน 5 กับ 6 เป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวนะครับ ใบนี้วันที่จะอยู่ด้านบนฝั่งทางขวามือครับ วันที่ 1 เดือน 8 ปี 2568 ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดชวโรจน์นะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณ 10 ล่างทุกท่าน เลขเด่น 5 ตัวของอาจารย์ที่คำนวณได้นะครับ ก็มี 0 1 2 6 7 นะครับ 0 1 2 6 7 แนวทาง 10 ล่าง มาต่อกันที่แนวทางเด่นหลักร้อยสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ของแอดหนูน้ำทิพย์หนูน้ำสมาย ทางหรือเลขที่เห็นก็จะเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับสำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 127 นะครับ 127 ตามนี้นะครับ สูตรหลักร้อยเลขเด่นแบบ 3 ตัว มาต่อกันที่แนวทางของแอดขุนพิพรนะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวด้านบนนะครับ สรุปผลการวิเคราะห์จาก 3 ข้อมูล รวมแล้วได้ทั้งหมด 11 ชุดนะครับ ก็จะมี 31 37 38 53 58 59 71 73 77 91 แล้วก็ 99 นะครับ ส่วนชุดที่อาจารย์ชอบก็คือ 31 37 38 แล้วก็ 91 เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวด้านบน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับ สรุปผลการวิเคราะห์ 3 ข้อมูล รวมแล้วได้ทั้งหมด 7 ชุด มี 05 11 15 21 25 61 แล้วก็ 69 ชุดที่ชอบก็เห็นจะเป็น 21 25 61 แล้วก็ 69 ทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดไผ่เมงรายนะครับ เป็นข้อมูลเด่นคู่ล่างทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้ทั้งหมด 6 ชุด ก็จะมี 09 90 94 59 95 แล้วก็ 99 ตามลำดับนะครับ ด้านบนอาจารย์บอกว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 8 หนึ่งข้อมูลของอาจารย์จะเป็นข้อมูลโค้งสุดท้ายนะครับ คู่เด่นบนทุกท่านเด่นคู่บนตรง ใบนี้คำนวณได้ทั้งหมด 9 ชุดครับ มี 31 33 37 71 73 77 91 93 แล้วก็ 97 แนวทางสูตรคำนวณของแอดไผ่เมงราย มาต่อกันที่แนวทางของแอดเอกเมืองย่านะครับ เป็นข้อมูลชุดเด่น ด้านบนทุกท่าน เป็นข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ ให้มาเป็นแนวทาง 2 ชุด ได้แก่ 577 กับ 677 นะครับ 577 กับ 677 ตามนี้ทุกท่าน ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดบดินแผ่นฟ้าเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวเหนือใต้นะครับงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ตัวเด่นของอาจารย์นี่มาทั้ง 2 เลยนะครับคำนวณได้ 3 กับ 4 ส่วนชุด 2 ตัวก็มี 4 2เข้า 2 ตัวด้านบนเป็นตัวกลับนะครับ แล้วก็มี 3 2 ก็ซึ่งเข้าเป็นคู่สลับด้านหน้าด้วยทุกท่านงวดก่อนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 3 นะครับ 2 กับ 3 2 ตัวคำนวณได้ 2 0 2 1 2 8 2 9 3 0 3 1 3 8 แล้วก็ 39 ทุกท่าน ตามนี้ครับชุด 2 ตัวเหนือใต้ ขนมไทยของแอดบดินแผ่นฟ้าใบนี้วันที่จะอยู่ด้านบนนะครับ 1 สิงหาคม 68 ต่อมาอีกใบหนึ่งของอาจารย์นะครับ เป็นข้อมูลชุด 3 ตัวทุกท่านแอดบดินแผ่นฟ้าให้มาเป็นแนวทาง 3 ชุด มี 38 39 แล้วก็ 37 นะครับ 38 39 37 เป็นแนวทางชุด 2 ตัวนะครับ 1 สิงหาคมถัดมาจะเป็นแนวทางมิสเตอร์บอลครับงวดที่ผ่านมา ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 3 ไปหลักร้อยทุกท่าน 3 ไปหลักร้อย 3 ตัวหลุดไปนะครับ 2 ตัวก็หลุดทุกท่าน ก็มีใกล้เคียงอยู่นะครับ มี 36 กับมี 43 ครับ 3 งวดหลังสุดก็ตามที่เห็นทุกท่านใครชอบก็แคปหน้าจอใบนี้ไปและเรียงดูได้เพิ่มเติมพร้อมกับงวดใหม่ ก็คือใบด้านบนนะครับใบเต็มของอาจารย์ใบนี้ 1 สิงหาคม 68 ตัวเด่นคำนวณได้ 4 นะครับคำนวณได้ 4 3 ตัวได้ 204 304 504 294 394 594 เด่นมา 2 ชุดก็คือ 504 กับ 594 ส่วนข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 54 84 94 04 430 59 582 ข้อมูลชุด 2 ตัวเด่นมา 3 ชุดก็คือ 9404 แล้วก็ 05 ของแท้แน่นอนนะครับแนวทางของแอสมิสเตอร์บอล ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์วันชัยทุกท่านตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้9นะครับ ส่วนข้อมูลชุด2ตัวสามารถเก็งได้หมด ชุดที่อาจารย์คำนวณได้ก็จะมี 91 93 94 95 97 98 ครับชุดกัน 51 กับ 67 3 ตัวได้ชุดเดียวด้านล่างก็คือ 295 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางของอาจารย์วันชัย งวดประจำวันที่ 1 เดือน 8 ปี 2568 มาต่อกันที่แนวทางของแอดกลมเกตนุชนะครับอันนี้ท้ายรางวัลที่1นะครับ3ตัวของอาจารย์ได้738ครับ2ตัวมี38 37แล้วก็87ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางโครงสร้าง2ตัวเหนือใต้ชุดเต็มนะครับของแอดคมทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ที่ คำนวณได้ก็ตามที่เห็นนะครับชอบก็ไปดึงชุดเด่นเอา ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้นะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางรวมแต้มของอาจารย์ครับ แต้ม3ตัว แต้มเด่นของอาจารย์คำนวณได้0123นะครับ0123แต้มรองได้5 6 7ต่อมาก็แต้ม2ตัวด้านบน แต้มเด่นได้279แต้มรองได้501แต้มเด่นล่างของอาจารย์ได้127แล้วก็แต้มรองได้089ทุกท่าน แนวทางของแอดคม ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ